ตึมตึม
นี่ ได้ไหมระบายได้ไหม
เหมือนฝาแฝดกันเลยอะสองคนเนี้ย หน้าเหมือนคล้ายๆกันนะ
อ่า อ่ะสีน้ำเงินเขียวไหมสีเขียวไหม สีเขียวสวยนะ อ่ะอันนี้เก็บก่อน เก่งลูก
ในขณะที่น้องพีนั้น
ชงกาแฟ
เป็นเขาเรียกอะไรคนชงกาแฟอะ
บาริสต้า
อ๋อเขาเป็นบาริสต้า
โอ้ยมาแล้วไอ้ว่าเพลงมาแล้วแล้ว เออน้องอ่ะตามไม่ใช่
อ้าวยังไง เป็นไรคะ
เต้นเลยเต้นเลยเต้นก่อนแล้ว เต้นยังไง
โอ้ โอ้ ไหนเต้นให้นโบดูสิคะ เร็วไอวาเต้นเร็ว Clap your hand ตึมตึม
แคนนาดาวเนี่ยแคนนาดาวยังไง แคนนาดาว
อ่ะเร็วเธอลาเร็วเออ นี่นี่เอาสิ โอ้
เนี่ยมันมีสอนระบายสีเอาไหมคะ อัญญานั่งลงถือ อัญญาถืออย่างนี้ ฮึบ
ชั่วโมงระบายสี
น้องพีแล้วลูกเสร็จได้ยัง
นี่อย่างนี้ ได้ไหมระบายได้ไหม
เหมือนฝาแฝดกันเลยอะสองคนเนี้ย หน้าเหมือนคล้ายๆกันนะ
อ่ะสีน้ำเงินอ่ะระบายเลยลูก เออเก่งมาก
มาดิจะได้
แล้ว
พูดดิ โอเค
อ่ะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเอาอันเดียวเอาอันเดียวเลือกทีละอัน
อันนี้มันความร้อนใช่ไหม
หยิบทีละอันลูก
เอาร้อน
just one
โอเค
อ่ะระบาย
โอ้โหมันเยอะเลยนะ เอาคนเบาๆนะ คนเบาๆนะ อ่ะขนมปังหนูลูก กัดโดนได้ยังอ่ะ
ไม่โดน
พี่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
อันนี้ไหมสีพิงค์ไหมลูกสีพิงค์สวยนะ
เออ
เออระบายเลย
เอาไว้ตรงกลางโอเค โอเค
ชึบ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 
แล้วคนเบาๆให้ป้าเอ็ม10 รอบ หอมไหมลูกหอมไหม อ๋อชื่นใจ ชื่นใจเลย
แต่เรากินนี่
ของคนของผู้ใหญ่นะ
มันเป็นกาแฟขม
โอ้ยเมื่อตอนกลางวันลงมาแบบตัวร้อนเลยอะ
คนนี้เหรอ
แล้วก็เช็ดตัวปิดหน้าผากแล้วเย็นๆที่ดีขึ้นแล้ว
อันนี้เลือกอันสีเขียวไหมสีเขียวไหม สีเขียวสวยนะ อ่ะอันนี้เก็บก่อน
อ้อกินอะไรอ่ะ ได้
น้ำเติมลงไปในกาแฟชงทีเดียวแล้วก็เติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อเหมือนคนเกาหลีเนี่ยไม่พอกินทั้งวัน ก็แบบบางๆ
มาดูพิธีสิพิธีระบายอะไรอยู่หรอ หืม
ระบาย The Adventure ครับ
เมื่อวานที่พี่ให้มา
ให้พ่อช่วยได้ไหม เดี๋ยวเขาดูด้วยนะ เริ่มพัฒนานะ
อ๋อว่าให้เหมือนแบบโอ้พี่ที่เก่งลูก
ให้เหมือนแม่
เขาควรแต่เขาข้ามมาลองแล้ว มันร้อนมากก็ยังกินไม่ได้
ในขณะที่น้องพีนั้น
เป็นเขาเรียกอะไรคนชงกาแฟอ่ะ
บาริสต้า
อ๋อเขาเป็นบาริสต้า อยากชิมไหมครับเขาบอก
จะกินไหมครับ
เออ คนชงหล่อนะคะ
ไหนลองยกแก้วมาให้พ่อดูหน่อยสิ
มันร้อนนะสิ
เอาละร้อน
คนชงหล่อนะครับ
我就说了ครับ ว่าแล้ว
พูดอีกที
คนสวยของพ่อมาแล้ว
ไปได้ไหม
เดี๋ยว turn around หน่อยได้ไหม turn around หน่อยได้ไหม
เธอนาราเธอนาราเธอนารา
ไอวา turn around หน่อยได้ไหม
โอ้โห คนสวย
คนสวยแต่งเต็มตลอดเลยอะเลิกไหนเงยหน้ามองพ่อหน่อย
ไหนไหนมองพ่อ
ตึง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 
รองเท้าก็เบอร์ใหญ่มาก
ไปแล้วเหรอลูก
E fish tomato fish fish tomato.
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าสาวๆก็ชอบลายดูจากรองเท้ากันนะคะ
สไปเดอร์แมนเหรอ
อ่ะลูกอ่ะ บ๊อบ บ๊อบ
โอ้โหไหวไหมไหวไหมเรา
โอ้หัวชนเลย